ถ้าเกิดมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะยุบสภาวันที่สิบสองธันวานี้ถูกต้องไหมครับ ผมถามคุณพัชระนะว่าถ้าในกรณีที่คุณอนุทินยุบสภาสิบสองธันวาไอ้ฮุนเซนมันยิงจรวดมาวันที่สิบสามธันวาเนี่ยแล้วเราจะทำยังไง เพราะตอนนั้นมันเป็นรัฐบาลรักษาการ
ไม่มี ไม่มีรัฐบาลตัวจริงอยู่
แล้วรัฐบาลรักษาการเนี่ยมันแค่เอ่อมีอำนาจแค่ครึ่งเดียวนะ คุณพัชระ พอมันเป็นสูญญากาศเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงคืออะไรรู้ป่ะครับ ผมเชื่อว่า กองทัพเนี่ยเขามี ความชอบธรรมที่เขาจะประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศเลยนะ คุณพัชระ ตรงนั้นล่ะที่ การเมืองคิดกันไว้ว่าอยากจะเลือกตั้งเร็วๆอ่ะผมกลัวมันจะไม่มีเลือกตั้งผมจะบอกให้ นะถ้าเกิด
ไอ้ยา
กองทัพ กองทัพเขาประกาศกฎอัยการศึกแล้วแล้วกองทัพเขาทำได้ดีเขาสามารถจัดการกับเขมรได้นะ ประชาชนอาจจะเรียกร้องว่านั้นก็ไม่ต้องเลือกตั้งก็ยื้อกันไปแบบนี้ประกาศกฎศึกไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยผมนึงบอกว่าไอ้การยุบสภาที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นมันเป็นการแล้วนะฮะมันเป็นการคิดแต่ผลประโยชน์ทางด้านการเมืองคุณพัชระมันไม่ได้ห่วงประเทศชาติกันเลยสรุปแล้วเนี่ย ถูกไหมครับ
ไอ้จังหวะแทรกซ้อนแบบนี้แหละ ที่ผมกำลังเตรียมคำถามที่จะถามท่านท่านรังสีอยู่พอดีเลยในวันนี้นะครับ ว่าเนี่ยที่จะคุยกันประเด็นใหญ่ๆ ก็คือว่าคุณอนุทินเนี่ย ก็พูดชัดเจนแล้วว่ามีโอกาสที่จะยุบสภาเปิดปุ๊บยุบปั๊บเลยก็คือวันที่ สิบสอง ธันวาก็ยุบเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งในอันที่จริงถามว่าคุณอนุทินผิดไหมในเชิงการเมืองเขาก็แก้เกมทางการเมืองของเขาไป เพราะว่าเขาก็ จะต้องว่ากันในสภานะครับ แล้วก็เรื่องที่เขาจะบอกว่าไม่อยากให้มาด่ากันฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ยอมหรอกผมยุบสภารอเลือกตั้งใหม่แต่เขาไม่ได้คิดถึงปัจจัยของประเทศ ความมั่นคงของชาติการรบกันระหว่างไทยกับเขมรอันนี้ไม่ทันได้คิดนะว่ามันอาจจะเกิดเหตุแทรกซ้อนขึ้นมา
ครับ
ซึ่งในอันที่จริงถ้าเป็นแบบนั้นมันมีทั้งสองแง่นั้นมันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบกับ
ก็นี่ครับผมบอกไงว่าถ้า การที่คุณจะยุบสภาก่อนที่ ก่อนที่จะตกเอ่อให้สัญญาประชาชนไว้ว่าจะยุบวันที่สามสิบเอ็ดมกราถูกไหมครับ ครับคราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณอนุทินยุบสภาก่อนนะตอนนั้นไม่มีสภาแล้วแล้วเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วเกิดคุณเซมันโจมตีเราเนี่ยนะ กองทัพเขาก็มีความชอบธรรมที่เขาจะประกาศกฎการศึกทั่วประเทศเพราะว่าเขาจะได้เข้ามามีอำนาจในการสั่งการในการตัดสินใจในการใช้งบประมาณถูกไหม